เรื่องยาโคบมุ่งหน้าไปยังเบธเอลอีกครั้ง พระธรรมปฐมกาลบทที่ สามสิบห้า ข้อ หนึ่งถึงห้า หลังจากยาโคบเดินทางกลับจากฮาราน เขาตั้งถิ่นฐานอยู่ในดินแดนแห่งหนึ่งที่เรียกว่าชาเคม เขาซื้อที่ดินจากชาวเมืองชาเคม และเริ่มปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของพวกเขา และครอบครัวแต่งกายเหมือนคนชาเคม และแม้กระทั่งนำรูปเคารพของชาวชาเคมเข้ามาในบ้านของตน ยาโคบและครอบครัวอาจคิดว่า หากเราดำเนินชีวิตให้คล้ายกับผู้คนรอบข้าง เราก็จะมาอยู่ร่วมกับพวกเขาได้โดยไม่มีปัญหา พวกเขาอาจกลัวว่าหากเรามีชีวิตที่แตกต่างจากพวกเขามากเกินไป เราจะถูกมองว่าเป็นคนนอกและอาจเป็นอันตรายได้ แต่แล้วปัญหาก็เกิดขึ้น ดีนาบุตรสาวของยาโคบถูกชาวเชเคมล่วงละเมิด แทนที่ยาโคบจะลุกขึ้นเรียกร้องความยุติธรรมให้บุตรสาว เขากลับพยายามหาทางสงบศึก และดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับชาวเชเคมต่อไป แต่บุตรชายของยาโคบไม่ได้คิดเช่นนั้น พวกเขาไม่สามารถเพิกเฉยต่อความเจ็บปวดของน้องสาว พวกเขาตัดสินใจแก้แค้นโดยใช้กลอุบายลวงชาวเชเคม และสังหารพวกเขาเสียทั้งหมด ยาโคบตกตะลึง เขารู้สึกหวาดกลัว ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป เขาไม่อาจหนีจากบ้านเกิดที่เขาเพิ่งกลับมาได้ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ไม่สามารถอยู่ร่วมกับชาวเชเคมได้อีก ความหวาดกลัวในจิตใจของเขาจึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในเวลานั้นเอง พระเจ้าตรัสกับยาโคบว่า จงขึ้นไปยังเบธเอลและนมัสการเรา เมื่อยาโคบได้ยินเช่นนั้น เขาก็ได้สติ เขาคิดว่า ข้ากำลังกลัวอะไร ทำไมข้าพยายามดำเนินชีวิตให้เหมือนชาวเชเคม ทำไมข้าลืมคำปฏิญาณที่ให้ไว้กับพระเจ้า เมื่อยี่สิบปีก่อน ขณะที่ยาโคบกำลังหนีจากพี่ชายของเขาไปยังฮาราน พระเจ้าได้ปรากฏแก่เขาที่เบธเอล และในเวลานั้น ยาโคบได้ให้คำมั่นสัญญาว่า เมื่อข้ากลับมายังแผ่นดินนี้ ข้าจะนมัสการพระเจ้าที่เบธเอล ยาโคบลืมคำมั่นสัญญานั้นไปแล้ว แต่พระเจ้าไม่ได้ลืม ยาโคบจึงเรียกครอบครัวของเขามา และกล่าวว่า เราจะต้องทิ้งทุกอย่างที่เป็นของชาเคม พวกเขาจึงสละที่ดินที่ซื้อมาในชาเคม ทิ้งรูปเคารพที่พวกเขานำเข้ามาในบ้าน และกำจัดเครื่องประดับที่เคยใช้แต่งกายให้เหมือนชาวเชเคม จากนั้นพวกเขาออกเดินทางไปยังเบธเอลเพื่อกราบนมัสการพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่า เมื่อยาโคบตัดสินใจเช่นนี้ ความกลัวในใจของเขาก็หายไป และกลายเป็นว่าชาวเชเคมเริ่มหวาดกลัวยาโคบ จึงไม่มีใครกล้าไล่ตามเขา พี่น้องทั้งหลาย ก่อนหน้านี้ยาโคบมองไปที่ผู้คนรอบข้าง และพยายามใช้ชีวิตให้เหมือนกับพวกเขา เพราะกลัวว่าจะไม่เป็นที่ยอมรับ แต่เมื่อเขากลับมามองพระเจ้า แทนความกลัวนั้นก็หายไป เราทุกคนอาจมีช่วงเวลาที่รู้สึกหวาดกลัว เมื่อเผชิญหน้ากับโลกและสังคมรอบข้าง และบางครั้งเราอาจจะพยายามปรับตัวให้เป็นเหมือนพวกเขาเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา แต่พระคัมภีร์เตือนเราว่า เมื่อเรามองไปที่พระเจ้า แทนที่จะมองไปที่ผู้คน เมื่อเรากลัวพระเจ้าไม่ใช่ผู้คนในโลก ความกลัวจะหายไป และในขณะเดียวกัน ผู้คนในโลกจะเคารพและเกรงกลัวเรา